การปรับวุฒิข้าราชการนะครับ การปรับวุฒิข้าราชการประเด็นที่หนึ่งต้องเป็นวุฒิที่กคสรับรองนะฮะกคสปรับเกณฑ์ในการใช้วุฒิเพิ่มเงินเดือนปริญญาโทปริญญาเอกต้องจบให้ตรงสาขานะครับโดยครูที่เรียนต่อปริญญาโทสายบริหารจะไม่ได้รับการปรับเงินเดือนตามวุฒินะครับแต่ขอใช้วุฒิได้นะฮะประเด็นที่สองได้วุฒิเพิ่มขึ้นไม่ก่อนวันที่ได้รับการบรรจุและแต่งตั้งนะครับประเด็นที่สามการยื่นคำขอให้ได้รับเงินเดือนและหรือปรับปรุงการกำหนดตำแหน่งเลื่อนหรือแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งกรณีได้วุฒิเพิ่มขึ้นภายในหกสิบวันนับแต่วันสถานศึกษาให้หนังสือรับรองนะฮะกรณีขอเพิ่มวุฒิในกพเจ็ดหรือขอใช้วุฒิในระยะเวลาที่กำหนดแต่ไม่ได้ยื่นคำขอให้ได้รับเงินเดือนและหรือปรับวุฒิให้ถือว่าการขอดังกล่าวนั้นเป็นการขอให้ได้รับเงินเดือนและหรือปรับปรุงกำหนดตำแหน่งเลื่อนหรือแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนะครับประเด็นที่สี่การสั่งนะฮะต้องไม่ก่อนวันที่ผู้นั้นได้วุฒิเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ผู้ได้รับอนุญาตให้ลาศึกษาต่อต้องไม่ก่อนวันที่มีคำสั่งให้กลับเข้าปฏิบัติราชการและต้องไม่ก่อนวันที่ได้รับการปรับวุฒิเพิ่มขึ้นด้วยนะครับประเด็นที่ห้าไม่ยื่นตามกำหนดสั่งได้ไม่ก่อนวันที่ข้าราชการผู้นั้นยื่นคำขอนะฮะประเด็นที่หกกรณีได้วุฒิในขณะทดลองปฏิบัติหน้าที่ให้สั่งผู้นั้นได้รับเงินเดือนตามวุฒิที่ได้รับเพิ่มขึ้นในระหว่างทดลองปฏิบัติหน้าที่นะครับประเด็นที่เจ็ดการปรับปรุงการกำหนดตำแหน่งเลื่อนและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในกรณีที่ได้รับคุณวุฒิเพิ่มขึ้นให้เป็นการเลื่อนและแต่งตั้งผู้นั้นให้ดำรงตำแหน่งซึ่งได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้นโดยวิธีการคัดเลือกนะครับประเด็นที่แปดในกรณีจะสั่งให้ได้รับเงินเดือนและหรือปรับปรุงการกำหนดตำแหน่งเลื่อนและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งกรณีที่ได้วุฒิเพิ่มขึ้นในวันที่หนึ่งตุลาคมก็ให้สั่งก่อนการเลื่อนเงินเดือนประจำปีงบประมาณนั้นนะครับประเด็นที่เก้าให้รายงานไปยังกคสภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่ออกคำสั่งนะฮะประเด็นที่สิบเอกบริหารการศึกษานะครับไม่สามารถนำมาปรับวุฒิได้แต่ขอใช้วุฒิได้นะครับยกเว้นเมื่อจบแล้วไปรักษาการในตำแหน่งไม่น้อยกว่าหกเดือนนะฮะประเด็นที่สิบเอ็ดเงินเดือนปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือปริญญาตรีห้าปี หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทเงินเดือนปริญญาโท หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเงินเดือนปริญญาเอก สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครูอัตราจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทส่วนพนักงานราชการ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ